ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะจัดสรรค่าใช้จ่ายผมจะเก็บเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้เลี้ยงห่านทองคำของผมอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะเก็บไว้ในกระปุกแห่งความฝันและที่เหลือใช้จ่ายอีก สิบเปอร์เซ็นต์ คุณโกมองผมอย่างภูมิใจผมเองก็รู้สึกดีกับการตัดสินใจของตัวเองแต่มีเรื่องนึงที่ผมไม่ค่อยเข้าใจนัก คือถ้าแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอจะทำให้คนรวยได้ทำไมถึงมีคนที่มีปัญหาเรื่องเงินเยอะมากเลย เพราะพวกเขาไม่เคยนึกถึงเรื่องนี้เลยสิ ชายที่ร่ำรวยที่สุดบอกกับผมว่าเราควรเริ่มตั้งแต่ยังเด็ก จะได้มีนิสัยติดตัวให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้น ผมจึงควรเริ่มเลยตั้งแต่บัดนี้ แล้วอาทิตย์หน้าผมก็จะไปธนาคารไปเปิดบัญชี ครั้งหน้าฉันจะสอนวิธีใช้มันให้กับคุณ และฉันก็จะได้เขียนเช็คให้คุณเอาไปขึ้นเงินได้เอาละตอนนี้พวกคุณกลับไปกันได้แล้วอีกเดี๋ยวถึงเวลาอาหารเย็นแล้วและฉันก็เริ่มเหนื่อยนิดหน่อยแล้วด้วย ท่าทางคุณโกเหมือนกำลังเจ็บปวดมาก ผมทึ่งกับความใจเย็นและความอดทนที่อธิบายเรื่องราวต่างๆให้กับผมฟังแต่ผมก็ยังถามเขาอีกว่าทำไมถึงพูดถึงแต่เรื่องความเจ็บปวดของตัวเองบ้าง เขาตอบว่า ยิ่งฉันเจ็บปวด ยิ่งคิดถึงความเจ็บปวดฉันก็ยิ่งจะเจ็บกว่าเดิมนะสิการพูดถึงเรื่องความเจ็บปวดก็เหมือนเราเติมปุ๋ยให้กับต้นไม้ของมัน ผมก็เลยเข้าใจและเลิกนิสัยบ่นไปอีกหลายปีแล้ว เราจึงเห็นว่า อะไรคือสิ่งที่จำเป็นในการวางแผนการเงิน หนึ่ง ทำให้เรารู้ว่าเราควรจะต้องทำอะไรบ้างใช้จ่ายยังไงบ้างดังนั้นเราควรจะต้องมีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย สอง การวางแผนการเงินหรือการออมเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนและเดินตามเป้าหมายชีวิตของเรา สาม การเก็บออมต่างๆหรือการรู้จักแบ่งสรรปันส่วนเนี่ยสามารถ ใช้ในกรณีฉุกเฉินหรือเกิดเรื่องราวไม่คาดฝันเราก็สามารถเอาเงินตรงนี้มาใช้จ่ายได้ สี่ การวางแผนต่างๆนี่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายก็เพื่อตัวเราเองในการใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกินอยู่ปัจจุบันหรือในเรื่องของซื้อลงทุนหรือตามความฝัน รวมทั้งเพื่อประโยชน์ต่างๆของคนในครอบครัวเรา ห้า การวางแผนการเงินเพื่อชีวิตเกษียณและความมั่งคั่งที่มีความสุขก็คือว่าถ้าเกิดเรารู้จักวางแผนการเงินต่างๆช่วงบั้นปลายชีวิตของเราเราก็ยังมีเงินมีเพียงพอที่จะดูแลตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใคร หก เราก็รู้จักแบ่ง บางส่วนไปลงทุนเพื่อให้เงินทำงานแทนเราอาจจะเป็นหุ้นพันธบัตรตราสารหรืออื่นๆที่เราสามารถลงทุนแล้วมีผลตอบแทนโดยมีความเสี่ยงน้อยที่สุด ถึงเวลาแล้วที่ทุกๆคนควรจะรู้จักจัดสรรค่าใช้จ่ายการเก็บเงินเอาไว้สำหรับเลี้ยงห่านทองคำของทุกคนและรู้จักสร้างกระปุกแห่งความฝันเพื่อที่จะให้คุณมีความสุข อย่างมั่นคงยั่งยืนตลอดไป ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพลังใจกดติดตามคอมเมนต์ใต้ล่างได้ด้วยนะครับต้องการอยากรู้เรื่องไหนเดี๋ยวเรามาแชร์แบ่งปันประสบการณ์นะครับขอบคุณครับ